เรื่องจิ้งจกบอกเหตุว่ากันว่าถ้าจิ้งจกร้องทักมันคือสัญญาณเตือนว่าอย่าออกไปไหนเด็ดขาดซึ่งนี่ก็คือหนึ่งในความเชื่อของคนโบราณที่ไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่าเพราะเกดเองก็ไม่เคยเจอจิ้งจกร้องทักเพราะเธอเองก็เป็นคนที่กลัวจิ้งจกมากแค่เห็นมันวิ่งไปวิ่งมาบนเพดานหรือตรงประตูเธอก็จะเดินหนีหรือไม่ก็ไล่มันออกไปแล้วมันคงไม่มีโอกาสได้มาร้องทักเธอแน่นอนแต่ใครเลยจะไปรู้ว่าเรื่องที่เรามั่นใจว่ามันจะไม่เกิดมันจะไม่เกิดไปได้ตลอดเพราะมีอยู่วันหนึ่งเพื่อนสนิทของเกดได้มาหาเธอที่หอพักพร้อมกับชวนเกดออกไปหาอะไรกินข้างนอกและในขณะที่เพื่อนมาถึงหอเพื่อนก็ยืนคุยอยู่กับเกดที่หน้าประตูซึ่งจังหวะนี้เองเกดก็มองเห็นจิ้งจกหางกุดเกาะอยู่บนประตูทางเข้าซึ่งพอเธอเหลือบไปเห็นเธอก็ตกใจเธอจึงกรีดพร้อมกับกระโดดหลบและชี้ไปที่จิ้งจกพร้อมทั้งขอร้องเพื่อนให้ช่วยไล่มันไปให้ทีแต่พอเพื่อนเห็นว่าเกดกลัวเพื่อนก็เลยขำพอขำจนพอใจแล้วเพื่อนก็เดินไปหยิบไม้กวาดมาไล่มันให้ออกไปไกลๆจนกระทั่งจิ้งจกหนีไปแล้วเกดจึงให้เพื่อนนั่งรอแล้วเธอก็รีบไปอาบน้ำเพื่อที่จะออกไปหาอะไรกินแต่ก่อนที่จะออกจากห้องไปจิ้งจกก็ร้องขึ้นมาและยิ่งเกดมองหาว่ามันอยู่ตรงไหนมันยิ่งร้องดังขึ้นจนเธอต้องเกาะแขนเพื่อนเพราะรู้สึกตกใจพอมองไปมองมากลายเป็นว่ามันเกาะอยู่ที่หน้าประตูตอนนั้นเกดก็มองหน้าเพื่อนเพื่อเป็นการส่งสายตาว่าให้ไล่จิ้งจกออกไปก่อนเพื่อนก็เลยจัดการไล่ให้ส่วนตัวเกดเองก็บ่นกับเพื่อนว่าปกติก็ไม่มีจิ้งจกนะทำไมวันนี้มันมาบ่อยจังเพื่อนเลยหันมาบอกว่ามันมาเตือนว่าห้ามออกไปไหนหรือเปล่าหรือว่าจะไม่ออกไปดีให้สั่งของกิน เดลิเวอรี่ มากินที่ห้องก็ได้นะเกดเลยบอกว่าขี้เกียจล้างจานให้ออกไปกินข้างนอกแหละคงไม่มีอะไรหรอกพอเกดพูดจบเกดก็ดึงเพื่อนออกจากห้องมาแต่พอจะก้าวขาออกจากห้องจิ้งจกตัวนั้นก็หล่นลงมาเกาะอยู่ที่หน้าเพื่อนของเกดโดยคราวนี้ทั้งเกดและเพื่อนของเกดก็ตกใจมากด้วยสัญชาตญาณความตกใจเพื่อนจึงเอามือปัดจิ้งจกตกลงมาแล้วก็ใช้เท้ากระทืบลงไปตอนนั้นเกดจึงแอบดูว่าจิ้งจกตัวนั้นมันตายหรือยังซึ่งตัวมันก็เละไปหมดแล้วพอเพื่อนเห็นเกดมองเพื่อนก็รีบบอกว่าเราไม่ได้ตั้งใจเราตกใจน่ะสงสัยมันจะถึงที่ตายมั้งเพราะไล่หนีตั้งหลายรอบยังจะกระโดดมาใส่หน้าอีกจากนั้นเพื่อนก็เอาทิชชู่มาเก็บจิ้งจกไปทิ้งที่ถังขยะข้างนอกก่อนที่จะล้างมือแล้วพากันออกไปกินข้าวโดยการออกมากินข้าวข้างนอกในครั้งนั้นเกดก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์ของเพื่อนออกมาและในขณะที่ขับมอเตอร์ไซค์ออกมาตามถนนเพื่อนก็ขับช้าแบบปกติเพราะว่าไม่ได้รีบกันแต่ว่ามันคงถึงคราวซวยจริงๆเพราะอยู่ดีๆก็มีรถสิบล้อ ขับมาด้วยความเร็วสูงแล้วก็มาเบียดใกล้รถของเกดแล้วก็ดูดรถมอเตอร์ไซคันที่เกดนั่งมาเข้าไปใต้ท้องรถซึ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากเร็วจนไม่มีใครตั้งสติเพราะด้วยแรงเบียดนี้มันฟาดเกดกระเด็นผ่านใต้ท้องรถออกไปอีกฝั่งแม้เธอจะสวมหมวกกันน็อกแต่ด้วยความแรงเกดจึงสลบไปเกดมาฟื้นอีกทีก็ตอนกลางคืนแล้วเธอตื่นมาในสภาพหายใจหอบและยังจุกและเจ็บจากการกระแทกในครั้งนี้ซึ่งในขณะที่เกดนอนถอนหายใจอยู่เกดก็มองเห็นเพื่อนเดินมาหาเหมือนไม่เจ็บอะไรเลยแต่ว่าตัวของเพื่อนมีแต่เลือดเพื่อนคนนั้นมายืนมองเกดแบบไม่พูดไม่จาและตอนนั้นความเจ็บปวดบวกกับยาที่หมอให้จึงทำให้เกดหลับไปจนเธอมารู้สึกตัวอีกทีซึ่งพอลืมตามาได้คราวนี้เกดก็เจอญาติและเจอเพื่อนๆซึ่งพวกเขาดูดีใจกันมากที่เห็นเกดตื่นขึ้นมาเกดจึงพยายามฝืนยิ้มให้แล้วถามหาเพื่อนคนที่ขับมอเตอร์ไซค์ว่าเธอเป็นยังไงบ้างซึ่งพอเกดถามจบก็ไม่มีใครตอบอะไรแต่เกดก็เห็นว่ามีเพื่อนบางคนก้มหน้าร้องไห้อยู่ตอนนั้นเกดจึงเริ่มเอะใจและใจคอไม่ค่อยดีเธออยากจะลุกขึ้นแต่ก็ลุกไม่ไหวเพราะขายังถูกใส่เฝือกอยู่เธอจึงเริ่มคาดคั้นทุกคนว่าเพื่อนคนนั้นเป็นยังไงบ้างจนแม่พูดขึ้นมาว่านันตายแล้วซึ่งพอแม่พูดจบความรู้สึกของเกดก็เหมือนหยุดนิ่งไปเกดพูดกับตัวเองและทุกคนว่าไม่จริงใช่ไหมเพราะก่อนที่จะสลบไปเกดยังเห็นนันเดินมาหาอยู่แถมเมื่อคืนนันยังมาเยี่ยมเธอที่นี่อยู่เลยแต่ทุกคนรวมทั้งแม่ก็ยืนยันกับเกดว่าเป็นเรื่องจริงแม่ถึงได้มาทำเรื่องขอหมอให้เกดไปร่วมงานศพพรุ่งนี้เพราะพรุ่งนี้จะเป็นวันเผาแล้วซึ่งวันต่อมาแม่ก็พาเกดนั่งรถเข็นมาร่วมงานที่วัดพอไปถึงเกดก็แทบไม่อยากเข้าไปเพราะเธอไม่อยากเห็นเพื่อนที่รักที่สุดอยู่ในสภาพที่ไม่หายใจแล้วแต่เพื่อนๆที่ไปด้วยก็ทั้งเข็นรถทั้งคอยประคองเกดไปที่หน้าโลงเพื่อให้เกดได้ไหว้ศพของนันซึ่งความรู้สึกตอนนั้นมันเจ็บปวดมากเกดจุดธูปไหว้เพื่อนไปแล้วก็ร้องไห้ไปจนทุกคนรวมทั้งครอบครัวของนันด้วยก็ต้องเข้ามาปลอบเพราะไม่อยากให้เธอร้องไห้เดี๋ยวนันจะเป็นห่วงจนกระทั่งถึงตอนใกล้เผาสัปเหร่อก็จะเปิดโลงให้ดูหน้าศพเป็นครั้งสุดท้ายซึ่งตอนที่เขาเปิดด้วยความที่เกดยังนั่งรถเข็นเกดจึงขึ้นไปดูไม่ได้แต่เพื่อนๆที่ขึ้นไปดูก็ลงมาเล่าว่าสภาพศพเละมากเละจนจำไม่ได้ว่าเป็นใครพอได้ยินแบบนั้นเกดจึงต้องเอามือปิดปากพร้อมกับร้องไห้ออกมาอีกรอบในขณะที่เกดร้องไห้อยู่ภาพจิ้งจกที่ร้องทักวันนั้นก็แวบเข้ามาในหัวของเธอซึ่งภาพที่เกดเห็นเป็นจิ้งจกตอนที่เละแล้วจากการเหยียบของนันนั่นเองพอภาพจิ้งจกนั้นหายไปเกดยิ่งร้องไห้หนักขึ้นไปอีกจนในที่สุดเธอก็เป็นลมแล้วหมดสติไปจนไม่ได้ขึ้นไปเผาเพื่อนพอเธอฟื้นมาแม่ก็พาเกดกลับมาพักที่บ้านแล้วโดยมีแม่และญาติๆคอยดูแลคืนนั้นเกดก็นอนไม่หลับทั้งคืนเพราะสิ่งที่เธอคิดได้ก็คือถ้าเกิดวันนั้นเกดเชื่อเพื่อนว่าไม่ควรออกไปและสั่งอาหารมากินที่ห้องดีกว่าเพราะจิ้งจกลองทักแล้วมันก็คงไม่เกิดเรื่องแบบนี้หรืออีกอย่างถ้าวันนั้นนันไม่เหยียบจิ้งจกจนเละมันจะยังเป็นแบบนี้อยู่ไหมซึ่งสิ่งที่เกดคิดมันก็ยังคงติดอยู่ในหัวของเธอ มาจนถึงทุกวันนี้